สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Petty Pet Family นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะมาดูนกกระจอกชวาแบบใกล้ๆกันเลยนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้น้องไมโลนะคะ มาดูกัน ปากน้องนะคะ กระจอกชวาจะปากแบบนี้นะ น้องตาแดงนะคะ น้องตาแดง เสน่ห์ของมันนะคะ ลูกป้อนเขาน่ารักมากตรงมุมปากนะ มันเหมือนมีอะไรติดอยู่ตรงมุมปากอะ แล้วก็ขนเขานะคะ เริ่ม นุ่มนิ่มแล้ว เริ่มนุ่มนิ่มแล้วนะคะ อ่า เราจะมาดู ตรงไหนก่อนดี ถ้าปากนะคะ ดูน้องนะ เขามีลิ้นด้วยนะคะ เห็นไหม มีลิ้น ลิ้นเขาจะยาวนะ แลบออกมาได้นะคะ ดูเข้าไปลึกๆ ลึกๆ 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 ไป โฟกัสไม่ได้ นี่นะคะ แล้วก็มาดูช่วงขาเขาบ้างเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ลูกขอดูช่วงขาหนูหน่อยนะ ให้เพื่อนๆดูขานะคะ นี่ค่ะ น้องขายาวนะ นกกระจอกชวาจะขายาวนะคะ น้องขายาว แล้วดูกระเพาะพักเขานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีกระเพาะพักเขาจะค่อนข้างใหญ่มากนะ คือเหมือนต่อตรงสายตรงเข้ากระเพาะพักเลยนะคะ ระหว่างคอกับกระเพาะพักเนี่ย นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าจะเชื่อง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะเลี้ยงเขาเชื่องไหม จ๊ะเอ๋จ๊ะงับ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  นะ น่าจะน่ารักไม่แพ้กับ งับงับ รออาหารอย่างเดียวนะคะ ก็คือเขากินเก่งมากๆนะคะ กินนี่คือ เรียกได้ว่าย่อยเร็วย่อยดีและกินเก่ง นะ เจ้าไมโลเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูพัฒนาการของเขานะคะ สีขนต่างๆ ให้ดูสีชัดๆ เดี๋ยวโฟกัสหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือปีกนะคะ ของเขาเนี่ยอายุ ยี่สิบ และ ยี่สิบ วันนะคะ นี่ ขนนะ นี่ค่ะ ใครสนใจกระจอกชวานะ ลองไปหาดู น่ารักเลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงไปด้วยกันเลยเนาะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พามาชมน้องเท่านี้ก่อนเนาะ นี่ ก็คือแตะปากเขาก็จะงัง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  ขอกินซะแล้ว เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ไปไมโลลาเพื่อนๆก่อน ลาเพื่อนๆก่อนนะไมโล ไมโลขอไปนอนก่อนนะคะ ขอไปนอนก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับน้องไมโลนะจ๊ะ งา ไมโลพ่นไฟ ไมโลพ่นไฟ บ๊ายบาย บ๊ายบาย